ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่องนิยายวายฟังฟินฟินกันนะครับ วันนี้แรกพบหลงรักปักใจ ภาคอัคคี เสนอเป็นบทที่ห้า หรือตอนที่ห้าสิบของเรื่อง บทนี้มีชื่อว่า อดีต ปัจจุบัน และอนาคต พาร์ท สองจุดสอง ครับ ก่อนจะไปฟังนิยายสนุกสนุกเรื่องนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และก็กดกระดิ่ง คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับนักเขียนและก็นักอ่านซึ่งเป็นคนคนเดียวกัน คนนี้กันให้เยอะๆนะครับลุยหลาน หลานลู่หานพึมพำแผ่วเบาออกมาเมื่อนึกถึงหน้าของน้องชายเพียงคนเดียวที่เขา ยอมให้ใช้สถานะนั้น พะยะค่ะ ท่านอ๋อง แม่ทัพหนุ่มในชุดเกราะเต็มยศ เส้นผมถูกรวบตึง ประดับไว้ด้วยกวานสีดำ เขานั่งชันเข่าข้างหนึ่งก้มหน้าจนสุด สองมือประสานไว้เหนือหัวอย่างนอบน้อม เพียงแต่ไม่มีผู้ใดมองเห็นเขานอกจากหลานลู่หาน อัคคีจ้องมองร่างขมุกขมัวสีดำ ที่คุกเข่าอยู่ตรงหน้าไม่วางตา ด้วยใบหน้านิ่งเฉย จนร่างนั้นเริ่มปรากฏเห็นเด่นชัดขึ้นเรื่อยๆ จึงได้รู้ว่าอีกฝ่ายนั้นคือผู้ใด จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากคนที่เขาเรียกหาเมื่อไหร่ ก็จะปรากฏกายขึ้นทันที ติดอยู่ที่ว่าในขณะนี้ เขายังไม่สามารถพูดอะไรออกไปได้ มากกว่าการพยักหน้ารับเพียงแผ่วเบา ให้อีกฝ่ายลุกขึ้นซะก่อน มีสิ่งใดให้กระหม่อมรับใช้ เชิญรับสั่งมาได้เลยพะยะค่ะ กระหม่อมเว่ยลุยหลานน้อมรับคำสั่งท่านอ๋องพะยะค่ะ ตามข้ากลับไปก่อน แล้วค่อยพูดคุยกัน แม่ทัพใหญ่แห่งเมืองชิงหลงที่บัดนี้ผันตัวเองมาเป็นจอมมารอย่างเต็มตัว ลุกขึ้นยืนตระหง่านอยู่ท่ามกลางเสียงพูดคุยของผู้หญิงและผู้ชายเหล่านั้น โดยหลานลู่หานสังเกตเห็นว่าไม่มีผู้ใดมองเห็นเขา นั่นเป็นความจริงที่สุด คฤหาสน์หลังใหญ่ของบ้านอัครวัชรโยธินนั้นยิ่งใหญ่อลังการ จนเกือบเทียบเท่ากับตำหนักเยี่ยชิงเลยก็ว่าได้ หลานลู่หานอดคิดไม่ได้ว่าการที่เว่ยลุ่ยหลานเลือกร่างกายของเด็กหนุ่มคนนี้มาให้เป็นที่จุติวิญญาณสำหรับเขานั้น ก็ถือว่าเหมาะสม หากไม่ได้คิดอะไรซับซ้อนมากก็ถือว่าน่าจะสมเหตุสมผลกันอยู่ ทันทีที่อัคคีก้าวขาลงจากรถ ก็ปรากฏเสียงแซ่ซ้องสรรเสริญ และเป็นการกล่าวต้อนรับเด็กหนุ่มที่ชื่ออัคคีอัครวัชรโยธิน กลับเข้าสู่ตำหนักแห่งนี้ได้อย่างสมเกียรติ อัตพลและยานีโอบกอดลูกชายคนเล็กของบ้าน เดินพาให้เข้าไปสู่คฤหาสน์หลังนี้ด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ผิดกับลูกชายคนโตที่เดินกัดฟันด้วยความหมั่นไส้ไปตลอดทาง ห้องนอนสีฟ้าสดใสกับเตียงนอนที่เกลื่อนกลาดดาดดาไปด้วยตุ๊กตาหมีตัวน้อยตัวใหญ่ ที่ทั้งพ่อและแม่ ประคองพาลูกชายเจ้าของห้องให้นั่งลงบนเตียงนุ่ม อาคีกวาดสายตามองไปโดยรอบอย่างไม่มีคำบรรยาย ว่าเจ้าลูกชายหัวแก้วหัวแหวนคนนี้ของพวกเขาเป็นคนแบบไหนกัน ครู่หนึ่งก็ต้องหยุดชะงักเมื่อสายตาบังเอิญไปปะทะกับร่างสูงโปร่งของเว่ยลุ่ยหลานที่กำลังเดินทะลุผ่านกำแพงเข้ามาในห้องพอดี อัคคีอ้าปากหวออยู่พักหนึ่งก่อนที่เว่ยลุ่ยหลานจะเดินตรงเข้ามาแล้วคุกเข่าลงตรงหน้าเมื่อเขามองเห็น ไฟต้องการอะไรเพิ่มก็บอกอุไลได้นะลูก พักผ่อนเยอะๆนะครับ หืม อัคคีเบือนหน้าหนีเมื่อกำลังจะถูกผู้เป็นแม่ดึงหน้าเข้าไปหอมหน้าผากอย่างที่เคยทำ เขาพยายามแล้วที่จะไม่ทำสีหน้ารังเกียจอีกฝ่าย แต่ ก็ทำได้แค่นี้จริงๆ จะมีหญิงใดในโลกล่า ที่จะหาญกล้าได้เชยชม หลานลู่หานอย่างใจนึก หากไม่ได้รับอนุญาตจากอีกฝ่าย สงสัยลูกคงอยากจะพักผ่อน เราออกไปกันเถอะคุณหญิง พักผ่อนเยอะๆนะเจ้าลูกหมา ยานีทำหน้าเหวอไปเลย เพราะจู่ๆลูกชายก็ปฏิเสธการแสดงความรักจากแม่อย่างเธอ จนคนเป็นพ่อต้องรีบตัดบท ก่อนจะเอื้อมมือไปเขย่าศีรษะของอัคคีอย่างเอ็นดู แล้วพาคุณหญิงของเขาเดินจากไป พร้อมกับการพูดปลอบประโลมไปตลอดทาง เด็กหนุ่มทำเพียงแค่เหลือบตามองทั้งคู่เดินจากไปด้วยใบหน้านิ่ง ใครเลยจะเทียบได้กับผู้ที่ไม่เคยสนโลกอย่างหลานอ๋อง เพราะเขาได้แต่รอเวลา ที่พวกเขาทั้งสองคนนั้น จะออกไปจากตรงนี้อยู่นานแล้ว วินาทีที่ประตูห้องปิดสนิท อัคคี เบี่ยงหน้าไปทางไว่ลุ่ยหลานในทันที พูดมา อะ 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 อะไรนะคะคุณไฟ ถามอะไร ว่าอะไรนะคะ อัคคีถอนหายใจฟืดออกมาอย่างแรง จนได้ยินเสียงก้องไปทั่ว พร้อมกับจ้องมองใบหน้าซีดเผือดของสาวใช้ด้วยสายตาที่เธอ ไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต สำหรับไฟแล้ว แววตาแบบนี้อาจไม่เคยปรากฏอยู่บนใบหน้า แต่สำหรับหลานลู่หานแล้ว สายตาดุร้ายเช่นนี้ คือใบหน้าที่แท้จริงของเขาเลยก็ว่าได้ ออกไป คุณไฟ ไม่ต้องการ อย่าให้ต้องพูดซ้ำ ออกไป เด <laughs> เดได้ค่ะ ไปไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ อุไลทั้งจะคานทั้งจะวิ่งออกไปจากห้องของอัคคี อย่างไม่เหลียวหลัง สิ่งที่ปรากฏเมื่อครู่ แทบไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองว่าจะเป็นไปได้ หากเพลิงและไฟหน้าตาเหมือนกันสักนิด คงคิดว่าเพลิงเข้ามาสิงร่างของไฟ หรือไม่ก็ คิดว่าเพลิงแอบปลอมตัวมาเป็นน้องชายฝาแฝดของตัวเองซะแล้ว หลานลู่หานที่อยู่ในร่างของอัคคี มองหน้าของเว่ยลุ่ยหลานแบบจ้องตาเขม็ง ในตอนแรกอีกฝ่ายก็หลบหน้า แต่พอสักพัก ก็ลุกพรวดพลาดขึ้นมา แล้วเกาท้ายทอยอย่างที่เคยทำในทุกครั้ง เวลาที่กำลังจะโดนเชษฐาลงโทษหรืออะไรสักอย่าง <laughs> เสด็จพี่ หากทรงอยากทราบเรื่องใดจากน้อง ยายจึงไม่ถามออกมาเล่าพะยะค่ะ เอาแต่จ้องหน้ากระหม่อม จะทรงทราบเรื่องที่ทรงสงสัยอยู่ได้อย่างไรกัน <laughs> จริงหรือไม่พะยะค่ะ <laughs> อัคคีหัวเราะเสียงหึออกมาแค่คำเดียว ไม่ว่าจะอยู่ในร่างกายของใคร หลานลู่หานก็ยังคงเป็นหลานลู่หาน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง สำหรับเขาแล้ว เว่ยลุ่ยหลานคือข้อยกเว้น ที่จะไม่ทรงโกรธโกรธาเสมอในทุกกรณี อัคคีถอนหายใจยาวออกมาก่อนจะพูดขึ้นว่า เจ้ายังคงเป็นน้องชายของข้า ขอพระทัยเสด็จพี่ เว่ยลุ่ยหลานจะอยู่รับใช้พระองค์ จนกว่า วิญญาณจะแตกสลาย หากว่าวันนั้นมีอยู่จริง จงสลายวิญญาณของพี่ ไปพร้อมกับเจ้า แล้วจางจือหลิน ไม่มีสิ่งใด จะเสียแล้วน้องพี่ เว่ยลุ่ยหลานก้มศีรษะให้อัคคี ใช้มือของเขา ประทับลงบนกลางกระหม่อม อย่างแสดงออกถึงความจงรักภักดี จนกว่าชีวีจะหาไม่ ร่างของเด็กคนนี้ จะนำพาข้าไปพบกับจางจือหลินได้อย่างไร กระหม่อมยังไม่แน่ใจ แต่คำนวณดูแล้ว เป็นเด็กหนุ่มผู้นี้ที่มีบางอย่างที่เชื่อมโยง ต่อการนำพาให้เรา เข้าใกล้จางจือหลินได้มากที่สุดแล้วพะยะค่ะ เจ้ามั่นใจหรือไม่ ว่าจางจือหลิน อยู่ที่ภพภูมิแห่งนี้ มั่นใจพะยะค่ะ อืม อัคคีพยักหน้ารับรู้ก่อนจะนิ่งเงียบไปอย่างใช้ความคิด หากจางจือหลินจำเขาไม่ได้ และเขาก็จำอีกฝ่ายไม่ได้ ก็คงไม่มีประโยชน์ที่จะพบกัน แต่หากเป็นอย่างที่เว่ยลุ่ยหลานเล่าว่าอีกฝ่ายมาจากอนาคต เพื่อกลับมาแก้ไขอดีต ให้เปลี่ยนเป็นเรื่องดี แต่สุดท้ายแล้ว ความจริงที่ไม่อาจแปรผัน คือเขาและจางจือหลินก็ยังคง ต้องพลัดพรากจากกันไปอยู่ดี เว่ยลุ่ยหลานจึงสบถสาบานกับตนเองว่าจะทำให้หลานลู่หานสมหวังในความรักให้ได้ แม้จะต้องแลกกับสิ่งใดก็ตาม ย้อนอดีตกลับไปในตอน ก่อนที่เกลี้ยวกล่อมจะหลงทางรัก ไปเริ่มแรกพบกับหลานลู่หานหรือหลานอ๋องแห่งเมืองชิงหลง ก็เกิดเหตุการณ์เหมือนอย่างเช่นที่ผ่านมา เคยเกิดขึ้น จางจือหลินถูกหวังอู่เฉิม ที่ร่วมมือกับเย่ชิงชิง ใส่ร้ายว่าเป็นชู้กับสนมนางในของท่านอ๋อง สุดท้ายแล้วจางจือหลินก็ถูกจองจำ และถูกหลานอ๋องทรมานจนตาย ภายหลังเมื่อหลานลู่หานรู้ความจริง ว่าแท้จริงแล้ว เป็นความผิดพลาดที่ตนเองฟังความข้างเดียว เพราะความโกรธจนหน้ามืดจึงตัดสินใจผิด รู้ตัวอีกทีก็ได้เสียจางจือหลินผู้จงรักภักดีไปเสียแล้ว มีหนำซ้ำยังมารู้ความลับว่าคนที่อีกฝ่ายนั้น หลงรักคือตัวเขาเอง จึงได้มารับรู้ความรู้สึกตัวเองว่าที่โกรธามากมายขนาดนั้น ไม่ใช่เพราะหึงหวงเย่ชิงชิง แต่ที่แท้จริงแล้ว คือ เขาหึงหวงจางจือหลินต่างหาก ที่เขาไม่อาจให้อภัยได้ เพราะความ หวงแหนในตัวอดีตองครักษ์ของตัวเอง โกรธที่เขาไปรักคนอื่นไม่ใช่ตัวเอง ยิ่งรู้ความจริงก็ยิ่งเจ็บปวด สุดท้ายหลานลู่หาน ตรอมตรม ขมขื่นใจจนเกือบสิ้นใจตาย ตามจางจือหลินไป เว่ยลุ่ยหลานผู้ดำรงตำแหน่งแม่ทัพ และเป็นน้องชายร่วมสาบาน ทนเห็นสภาพของหลานอ๋องผู้ยิ่งใหญ่ ต้องตรอมใจตายไปต่อหน้าต่อตาไม่ได้ พลันนึกถึงคัมภีร์แปดหมื่นจักรวาลที่ตนกับจางจือหลิน ตกลงกันเอาไว้ว่าจะไปฝังที่ใต้ต้นซูซินาวา เพื่อไม่ให้ชนรุ่นหลังนำไปฝึกฝนจนเกิดความผิดพลาดใหญ่หลวงต่อต้าหางได้ แต่สุดท้าย เพราะต้องการช่วยพี่ชาย เขาจึงตัดสินใจไปขุดมันขึ้นมาเพื่อฝึกฝนวิชามารตั้งแต่ตอนนั้น เมื่อฝึกวิชาในคัมภีร์จนถึงระดับขั้นจอมมารสำเร็จ แม่ทัพหนุ่ม ตรงดิ่งมาเพื่อจะนำดวงวิญญาณของจางจือหลิน ให้กลับคืนเข้าร่าง เพื่อให้พี่ชายได้สมหวังในความรัก แต่ทว่าโชคชะตา กลับเล่นตลกให้เขา นำพาดวงวิญญาณของเกลี้ยวกลาด มาเข้าร่างของจางจือหลินแทน เรื่องราววุ่นวายมากมาย จึงเกิดขึ้นตั้งแต่นั้นมา ในวันนี้ เว่ยลุ่ยหลาน จึงนำพาหลานลู่หาน กลับมายังที่ที่เขา มานำพาดวงวิญญาณของเกี้ยวกาดไปในครั้งนั้น และในตอนนี้ สิ่งที่ต้องทำก็คือ ต้องตามหาเกลี้ยวกลาด ที่เป็นตัวตนของเกลี้ยวกลาดจริงๆให้เจอ ไม่ใช่ แค่ดวงวิญญาณ บทที่ห้าจบลงไปแล้วนะครับ ตอนนี้เรารู้ความจริงอะไรหลายๆอย่างจากเว่ยลุ่ยหลาน ตอนนี้ทุกคนก็รู้แล้วนะครับว่าเรื่องราวทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นเพราะใคร ความจริงแล้ว เรื่องราวที่เกิดขึ้น การที่เกลี้ยกล่อมได้เข้าไปอยู่ในร่างของจางจือหลิน นั้นเป็นความผิดพลาดของเว่ยลุ่ยหลาน ที่เขานำพาดวงวิญญาณผิดดวงนั่นเอง ดวงวิญญาณของเกลี้ยกล่อมตอนที่สลบไปก็กลับได้ไปเข้าร่างของจางจือหลิน การที่ได้เข้าไปนั้นเป็นเพราะคัมภีร์แปดหมื่นจักรวาล ที่เว่ยลุ่ยหลาน ตั้งใจจะฝึกวิชานี้ เพื่อจะนำพาดวงวิญญาณของจางจือหลินเข้าร่าง เรื่องราวมันซับซ้อนอย่างนี้นี่เอง โปรดติดตามรับฟัง ได้ในตอนต่อไป ว่าจะมีปมอะไร ให้ตัวละครต่างๆในนิยายเรื่องนี้ได้คลี่คลาย ให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันอีกนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ